สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นเครื่องทำจังหวะ Roland อาร์ แปด Mark ทู หรือที่เรียกกันว่า Rhythm Box นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง สร้างจังหวะทำจังหวะ เราชอบจังหวะแบบไหนเราก็ ทำลงที่เครื่องเคาะที่เครื่องเลยนะครับ ได้ หนึ่งร้อย โปรแกรมนะครับ แต่ว่าจังหวะที่จะสร้างขึ้นนี่ก็ต้องคนรู้รู้เรื่องจังหวะนะครับ รู้เรื่องการสร้างจังหวะการเคาะ อ่า อ่าด้วยนี้ก็ สร้างได้ทั้งแบบ Step Time กับ Real Time นะครับ อ่าเป็น อาร์ แปด Mark ทู นี่ก็ เสียงจะเยอะครับ ไว้เสียงเยอะมากเลย แล้วก็ Percussion ก็จะเยอะด้วย ซึ่งแตกต่างจาก อาร์ แปด ธรรมดา อาร์ แปด ธรรมดาเสียงก็จะน้อยไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ครับ แต่รวมๆก็ ใช้งาน ด้านดนตรีตีเสริมเข้ากับกองชุดเป็น percussion พวกทอมบองโก้อะไรประมาณนี้ฮะ ทำให้เสียงกองนั้น กระชับขึ้นหนาขึ้นแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็เร้าใจมากขึ้น อาร์ แปด Mark ทู นี่ก็แยกลายได้ด้วยนะครับ ด้านหลัง แยกลายได้ทั้งหมด แปด ลาย เช่นเราจะเอาเสียงกระเดื่องออกไปต่างหาก เอา tom เอา snare tom หนึ่ง tom สอง floor tom นะครับ ไป mix เข้ากับมิกเซอร์นะครับ ปรับเสียงที่มิกเซอร์อีกทีหนึ่ง ส่วนแป้นหน้ากลองนี่ก็ เราก็สามารถที่จะ assign เสียงนะครับ เปลี่ยนเสียงได้ จะเอาเสียงจาก โรงงานที่มีมาให้นี่ก็ มีให้เลือกเป็น pad bank นะครับ เป็น pad bank A B C D อ่า แล้วก็ assign ที่ assign ก็คือเปลี่ยนนะฮะ อ่า อย่างเราจะเปลี่ยนจาก แป้นที่หนึ่งเป็นเสียงกระเดื่องเสียง snare อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า แล้วก็ตั้งหนังกองนะครับ ตั้งตึงตั้งหย่อนได้ด้วยครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป ทดสอบฟังเสียง ที่สร้างไว้ในเครื่องคร่าวๆนะครับ อ่ะ ทดสอบเสียงกัน สักหน่อย ทางร้านก็ลงเสียงให้ประมาณสักเกือบเกือบร้อยจังหวะนะครับ เสียงสำเร็จรูป ลองเปลี่ยนดู อ่าบาง บางห้องก็จะว่างไว้นะครับเผื่อให้ลูกค้าเอาไปสร้างจังหวะเสริมเข้าไป จังหวะตะลุง อ่ะทีนี้ ลองเคาะดู อ่ะเปลี่ยน แพดแบงค์ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ลูกค้าสนใจก็ สอบถามมาที่ร้านเพื่อนซื้อขายได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆก็ อยู่ที่ใต้คลิป สนใจก็ติดตามที่ช่องของทางร้านได้เลยนะครับฝากลูกค้าไว้ด้วย Rhythmbox Roland อาร์ แปด Mark ทู เครื่องสร้างจังหวะทำจังหวะ ครับแนะนำกันคร่าวๆคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ